สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ แจ็คสปายเดอร์ค่ะ
ครับมื้อนี้มากินยำ
เล็บมือนางนางนางค่ะ
ครับผมยำเล็บมือนาง โอ้บุญเส้น
ใส่ตอนเป็นเส้น
เนาะ เส้นตอนผักหลายครับพี่น้องมาลุยเลยครับคลิปนี้ เปลี่ยนเมนู
มากินทำกันได้ค่ะพี่น้อง
บรรยากาศฝนตกโตครับอืม มาได้ครับมากินกันพี่น้อง
ค่ะยำ หัวเสียงยำไปได้เสียบให้เนาะ
อืม ผมทายครับพี่น้อง โอ้เส้นไหม
จากบุญเส้นจากอันอิหยังก็เขาอิหยังก็
มันเส้นกับเห็ดป่ะ
เห็ดแมน สีขาวกัน เรื่อย
อืม อืม ขอท่าขอท่า
ถามมันมาเรือ
อืม อืมนะ เผ็ดตัวเนาะ
เผ็ด เผ็ดแต่กระแสบด้วย แซ่บแห้งค่ะพี่น้อง เสียงสูบและแสบค่ะหนู
โอ้ การในการ โอ้เผ็ด
ค่ะ
อืมอ่า พอแล้ว โอเค โอเคได้ โอ้สุดๆครับพี่น้องเมนูนี่เผ็ดว่าสิบ่เผ็ดเผ็ดอยู่ตัวนี้ เป็นสิให้ <laughs> นะครับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
ไม่ค่ะสวัสดีค่ะ